สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนคะวันนี้นะคะมาพบกับครูพรเช่นเคยนะคะกับวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะวันนี้นะคะครูพรจะสอนในเรื่องของตัวนำไฟฟ้านักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
นักเรียนรู้หรือไม่คะว่า ตัวนำไฟฟ้าคืออะไรคะ ตัวนำไฟฟ้าคือวัสดุบางชนิดที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ดี ดังตัวอย่างเช่น เงิน เหล็ก ทองคำ ลวด ทองแดง ไส้ดินสอค่ะ ฉนวนไฟฟ้าคืออะไรคะ ฉนวนไฟฟ้าคือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เช่น พลาสติก ยาง ไม้ กระดาษ ผ้า เป็นต้นค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนนักเรียนสามารถจำแนกความแตกต่างของตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้ากันได้หรือยังคะตัวนำไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟไหลผ่านส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโลหะใช่ไหมคะเช่นทองคำทองแดงเงินลวดเป็นต้นนะคะส่วนฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟไหลผ่านนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพลาสติกไม้ยางกระดาษนะคะเป็นต้นเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้คุณครูพรก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ